สวยล่างล่างล่างเสร็จแล้ว ตากแห้งแล้วเอาต้ม มันมีส่วนผสมมันอยู่เป็นข้าวเจ้าข้าวสารเจ้า
อันนี้กะ อืมเป็นห้องว่าอย่างอะปอ
หัวหญ้านิ้วหนู
หัวหญ้าเนี่ยหนูอืม ชอบหายากก็ปออันนี้
โอ้เปลือ นี่เปลือด้วย
เอ๊ะ นี่มันจ่วยอย่างอะปอ มันจ่วยอย่าง
เจอมันให้เป็นนิ้วนึงกันปวดนิ้วปวด นิ้วคันนี่
อืม เจ้า
นี่ไปครับหินเนี่ย
นะ
เนี่ย
จ้ะ
ตัวแม่สมุนไพรเหรอ
เออไม่ใช่
เจ้า
ต้มเอาแข็ง
เจ้าตอนนี้
ก็ไปเฮ็ดอะไรเนี่ย
แต่ต้องอ่อนๆฮะ
ไปเฮ็ดอะไรเนี่ย อันนี้เอาไปเฮ็ดอะไรกิน
อ๋อนี่นะ เนี่ยเอากาเก้าอี้มันนี่ นี่เขาขวางเนาะนี่
อืม
เขาเอากระหลากมันก็ปอ
เอา เขาเกาหัวมัน
อ๋อเขาห้องว่าหัวกะ
ก็หัวเออ หัวเนี่ยนิ้วหนูนี่นะ
เจ้า
เพียเขาสวยแล้วเขาเด็ดหักเด็ดอย่างแล้วมันก็เลียกับหัวเนาะ
อืมสวยก็คือล่างเนาะเอออ่าสวยก็คือล่างนะจะล่างน้ำเนาะแล้วก็เอาเนี่ยจะได้แหมปอ
ล่าง ตากแดดเลย
เอาไปตากแดดแล้วเราก็ไปต้มใส่นั่นใส่นี่กะ
อ่า
อืมช่วยเรื่องนิ้วอีแหละปออะไรตะกี้
อืม อืม
อันนี้เรากำลังจะไปไหนกันนี่ปอ
อันเวลาปวดนิ้วคันได้นี่
เจ้าโอ้มา
นิ้วกระปิกระปอยนี่
โอ้ย นี่เรากำลังจะไปพอ
อ๋อเนี่ยแมงลายเออนี่
หญ้าแมงวาย
นี่เอาใกล้ๆกัน
อืม
นี่
นี่คือหญ้าแมงวายไอ้หนอ
อืม
แล้ว
เนี่ยแมงวาย
แล้วใบมันปอเอาไปหญ้าอย่างก็
ใบมัน เวลา มีดจับผ้าบาดเนาะ
เจ้า
ตุบตุบเลย เขาใส่
อืม
บาดแผล
อืม
หาย
แม่น
ไม่ไม่ ไม่ตั้งไม่แตงตีนเท้านี่นะ
เจ้า
แต่ก่อนสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนเขาไปไหนมันใครมีเกิบอย่างก็
เจ้า
ไปไหนก็ย่ำใส่ไม้ใส่หยัง แล้วก็เอาเนี่ย มาถ้ามีค้อนค้อนโคกก็ลืมอันกันเนี่ยเขี้ยวเนี่ย
อืมแต่ก่อนเนาะ
ขยำขยำมันนะ
เจ้า เหมาะเหมาะ
ใส่แผล ใบ
อืมใบมันนะ
ใบสำหรับใส่แผลแต่
มันมีดอกก็ปอ
คนเขาบ่รู้จักหรอกอันนี้ที่ว่า ต้นมันจะมาเป็นยาอันนั้นนะ ดอกมันก็มีอะมันก็จะร่วงลง
เจ้า
ถ้ามันเป็นดอกแล้วมันก็ร่วงลงก็ออกใหม่
อืม
นี่มันต้นแล้วนี่
นี่ก็แหมต้นหนึ่งเนาะ ดอกมันนี่เอาไปย่างอย่างได้ก็ป่อ
เออหมอเนี่ยนี่เอากะ
อ๋อเอาเอากับใบ
เออกับใบมันเหี่ยลำต้นมันเหี่ย
ต้นมันนี่ปอเอาไปย่างจะได้
กำไผ่กำมันนะ
อ่ากะ
เนี่ยที่หันหันก็จี้นั่นกำ
เจ้า อืม
กำไผ่กำมันต้มแต่แต่หาวันนะต้มนะ
ไว้ต้ม เจ้า อืม
ต้องบัจเจวันเสีย
ต้องไปเจอวันเสีย วันเสียนี่คือจะได้ป่อ
วันเสียก็ยังเขียนห้าเก้าเสียติดกับจันทร์นี่ไง
เขียน
ยังแปดสี่แปดสิบสองสุโขพุทธาเสียสุกกับพุทธเนี่ยวันศุกร์กับวันพุธบดี
เอ๊ะมันมีวันจีแต่กะ
อืม อืม
เออกำลังหูเนี่ยนี่
เอ้
เออก็คือ
ก็ยัง หนึ่งคำหนึ่ง
เจ้า
หนึ่งคำจ้างแก้วขึ้นสู่ลงธรรมสองคำพังธรรมกลางประจ้าสามคำล่างมือท่าได้กิน
เอ๊ะ
สี่คำนอนไปตีนตักแดดห้าคำผีเวทเล่าพองเอาหกคำลงสะเปาไปก้าเจ็ดคำเคาะอยู่ท่าไฟจนแปดคำสารวนบ่เมียนเก้าคำทุกเส้นพระรามสิบคำหาความงามมาได้สิบเอ็ดคำขี้ให้เกิดเป็นดี
เออ
สิบสองคำมามีดีสักอย่างสิบสามคำใจเนี่ยปราบสมภูสิบสี่สิบสี่คำศัตรูป้องไล่สิบห้าคำผีแม่ไม้หัวหลวง
อืม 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 มันมูนี่คือต้มได้ก่อ
มาได้เอา
ต้มมาได้
มันจะมีอยู่ห้าวันมันก็
เจ้า
จำได้ก็หนึ่งสามหก สิบเอ็ด
เจ้า
สิบสาม
หนึ่งสามหกเจ็ดสาม ปีต้มได้ อืม
มันค่ำมันนะ
เจ้า
พูดถึงค่ำมันนะ แต่มันต้องมีวันของมันวันที่มันไปจับไป
อืม
มันเสียเขากับเนี้ยเอง
เจ้า อืม มีแฮมก้อนนี่ อยากหันที่มัน แบบเป็นเป็นต้งเป็น
ถ้า
มันฮ้องว่าหยังเนี่ยนี่
อันนี้
มันเป็นต้นกับต้นใหญ่ก็มีนะ
มันฮ้อง
กะ
นี่อันนี้ต้นน้อยมันได้
ว่าหยังเนี่ยนี่ มันฮ้องว่าหยังนี่
ยามแมงวาย
หญ้าแมงวาย